ครับ สวัสดีครับ พบกับผมนะครับเพชรเพอร์เจอร์นะครับ วันนี้ผมมีวิธี อ่าวิธีการมาแก้ใครแบบบอร์ด HP นะครับเมนบอร์ดของ HP ที่เวลาบูตเข้าปุ๊บแล้วต้องกด F หนึ่ง นะครับ เพื่อเข้าหน้าจอนะครับ มีวิธีแก้ง่ายนิดเดียวนะฮะ ก็คือ หนึ่ง นะครับ ให้เรามาดูที่เมนบอร์ดเรานะฮะ นี่ เราสังเกตเราจะเห็นอ่าพัดลม CPU ใช่ไหม พัดลม CPU เนี่ยเราก็จะเสียบอยู่ตรงนี้ใช่ไหมฮะ เห็นไหมนะตรงขาวๆที่นิ้วผมชี้อยู่นะครับ อ่า คราวนี้เรามาดูนะฮะ ตรงข้ามกันนะครับ มันจะมีอ่าพอร์ตเป็นพอร์ตพัดลมนะ เป็นสีน้ำตาลนะครับ ให้เราเห็นไหมเอาพัดลมตัวเล็ก ๆ นั้นนะครับ ที่แถมมากับเมนบอร์ดตอนแรกนะครับ มาเสียบไปตรงรูสีน้ำตาลนั้นนะครับ แค่นี้เองนะครับ ถ้าเกิดเมนบอร์ดอ่าไอ้ถ้าเกิดเวลาบูตเครื่องเนี่ยแล้วมันขึ้นว่าอะไรนะ fan deleted อะไรสักอย่างเนี่ยครับ ให้สันนิษฐานว่าเป็นตรงนั้นนะครับ ต้องเอาพัดลมมาเสียบแค่นี้เองนะฮะ โอเคครับ ก็จะชอบคลิปนี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะฮะ ก็ไม่เข้าใจตรงไหนก็คอมเมนต์ถามได้นะครับ โอเค ไปแล้วฮะ บ๊ายบาย